สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันใหม่ ThaiPBS มาแล้วนะครับ เช้านี้พบกัน ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณผู้ชมอยู่กับผมเชอสารศรีสัจจังนะครับ
ดิฉันสิริมาทรงกลิ่นค่ะ
และผมวีริศหุ่นเจริญครับ
เรื่องหนึ่งที่เราต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องก็คือสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้นะคะ โดยเฉพาะจังหวัดนราธิวาส ยะลา แล้วก็ปัตตานีนะคะ เพราะว่าตอนนี้ยังมีอีกหลายครอบครัวที่รอการช่วยเหลือจากทางภาครัฐอยู่นะคะ ขณะเดียวกันบางพื้นที่บางบ้านเนี่ยค่ะออกมายอมรับนะคะว่าความช่วยเหลือยังเข้าไปไม่ถึงนะคะ ก็ตอนนี้ก็มีรายงานว่าในพื้นที่บางจุดเนี่ยค่ะขาดแคลนอาหารแล้วก็ขาดแคลนน้ำรวมไปถึงไฟก็ถูกตัดขาดแล้วด้วยนะคะ
ครับ ครับซึ่งหลังจากนี้ก็ยังคงต้องติดตามสถานการณ์น้ำกันอยู่นะครับเพราะว่าในบางพื้นที่ซึ่งอยู่ในพื้นที่ด้านใต้ลงมาเนี่ยนะครับน้ำจากบางจังหวัดเนี่ยอาจจะไหลลงมาสมทบอย่างเช่นที่บริเวณของจังหวัดปัตตานี
ครับ
ค่ะ
นะครับก็มีน้ำจากสองจังหวัดเลยมารวมกันที่นี่ก็อาจจะยังต้องต้องเฝ้าระวังสถานการณ์เรื่องของน้ำท่วมที่อาจจะเพิ่มระดับสูงขึ้นด้วยนะครับ
ครับ ครับคือที่เรารายงานกันมาเมื่อวานนี้ก็จะเป็นพื้นที่ต้นน้ำที่เจอกับสถานการณ์ก่อนนะครับอย่างนราธิวาสเองก็แน่นอนน้ำกำลังไหลไปที่อำเภอตากใบก่อนไหลลงสู่ทะเลจุดนั้นก็ยังคงต้องเฝ้าระวังในวันนี้ส่วนอย่างที่คุณวีริศบอกไปนะครับว่าถ้าไปดูที่จังหวัดปัตตานีปัตตานีจะต้องรับน้ำมาจากจังหวัดยะลา
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งจุดนั้นเองเนี่ยก็ถือว่าสถานการณ์ค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะครับเพราะว่าที่ยะลาเองสถานการณ์ก็ค่อนข้างหนักพอพูดแบบนี้แล้วให้คุณผู้ชมไปดูภาพที่ยะลากันก่อนเลยนะครับว่าสถานการณ์ล่าสุดเมื่อวานนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ นี่ภาพที่เกิดขึ้นที่จังหวัดยะลานะครับระดับน้ำที่ยังคงท่วมในตำบลท่าสาบอำเภอเมืองจังหวัดยะลายังเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องครับทำให้ชาวบ้านหมู่ที่หนึ่งบ้านท่าสาบหมู่ที่สามบ้านลิมุตแล้วก็ที่หมู่ที่สี่บ้านจืองาที่อยู่ใกล้กับริมแม่น้ำปัตตานีกว่าห้าสิบคนต้องอพยพขึ้นมาอยู่ในเต็นท์ชั่วคราวบนถนนสาย สี่หนึ่งแปด ถนนสายยะลาปัตตานีครับ นางแม่ยะอูมาชาวบ้านจืองาเล่าให้ฟังว่าน้ำท่วมรอบนี้หนักกว่าปีที่แล้วน้ำมาเร็วครับทำให้ข้าวของในบ้านเสียหายหนักก็ต้องอพยพคนในครอบครัวประมาณ ยี่สิบ คนมาอาศัยอยู่ที่เต็นท์ชั่วคราวแห่งนี้อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของข้าวสารอาหารแห้งรวมทั้งชุดที่นอนแล้วก็ผ้าห่มเพราะว่ารอบนี้ไม่แน่ใจจริงๆว่าจะได้กลับบ้านเมื่อไหร่ครับ
อ่า
น้ำท่วมทุกปีทุกปีก็แค่เจ็ดวัน เจ็ดวันแห้งหมดแล้ว
เอ่อ
เรากลับไปอยู่ที่บ้านได้
รอบนี้เรากังวลอะไร
เรานี่ไม่รู้มากันอันนี้สามคืนแล้วนี่
อีกพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมหนักไม่แพ้กันก็คือที่ปัตตานีครับ ปัตตานีต้องรับน้ำทั้งจากยะลาและนราธิวาส ตอนนี้น้ำจากนราธิวาสไหลลงสู่แม่น้ำสายบุรี แล้วก็ทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว จนล้นตลิ่งไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนที่ติดริมแม่น้ำในพื้นที่สี่อำเภอแล้วครับ ก็คืออำเภอกระเพาะ อำเภอทุ่งยางแดง อำเภอสายบุรี และอำเภอไม้แก่น นอกจากนี้น้ำจากจังหวัดยะลาก็ไหลลงมาสู่แม่น้ำปัตตานีครับ ทำให้ระดับน้ำสูงขึ้นเช่นเดียวกันจนน้ำเนี่ยล้นตลิ่งไหลเข้าท่วมพื้นที่ที่ติดริมแม่น้ำในอำเภอเมืองปัตตานีครับ อำเภอยะรัง อำเภอหนองจิก และอำเภอโคกโพ ทำให้ชาวบ้านต้องใช้เรือเป็นพาหนะในการสัญจรแล้วก็เดินทางนะครับ รวมทั้งก็ต้องนำอุปกรณ์ต่างๆทรัพย์สินขึ้นไว้ที่สูง เพราะว่าน้ำท่วมสูงขนาดนี้เลยนะครับ ทางสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดปัตตานีได้ประกาศพื้นที่ภัยพิบัติแล้ว แปด อำเภอ สามสิบ ตำบล เก้าสิบห้า หมู่บ้านครับมีประชาชนได้รับผลกระทบกว่า สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยแปดสิบ คน มีการแจ้งเตือนให้ประชาชนเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด เพราะคาดว่าเดี๋ยวน้ำจากจังหวัดนราธิวาสและสงขลาจะยังคงไหลลงสู่แม่น้ำทั้งสองสายครับ ทำให้ระดับน้ำที่ปัตตานีเพิ่มสูงขึ้น และอาจจะไหลเข้าท่วมพื้นที่ได้เป็นวงกว้างเลยนะครับ ทีนี้อย่างที่เกริ่นไปนะครับว่าที่นราธิวาสเองก็ยังคงต้องติดตามสถานการณ์ เราติดตามจุดที่ตำบลมูโนะอำเภอสุไหงโกลกมาตั้งแต่เมื่อวานนี้ครับ ปรากฏว่าช่วงเช้าของเมื่อวานนี้ก็เห็นภาพแบบนี้เกิดขึ้น เจ้าหน้าที่เขาต้องอพยพผู้ป่วยติดเตียง ท่ามกลางฝนที่ยังคงตกลงมาอย่างต่อเนื่อง และเป็นการอพยพอย่างเร่งด่วน เนื่องจากน้ำในแม่น้ำโกลกเอ่อล้นตลิ่งหลายช่วงครับ บริเวณใจกลางตลาดมูโนะที่เคยประสบเหตุโกดังพลุระเบิดมาก่อนจุดนี้ก็ถูกน้ำท่วมเหมือนกัน ปีที่แล้วก็เจอน้ำท่วม และก็บ้านของชาวบ้านนับร้อยหลังก็ยังซ่อมแซมไม่เสร็จ ก็สร้างความกังวลให้กับชาวบ้านไม่น้อยนะครับ แม้ว่าจะมีการสร้างพนังกั้นน้ำใหม่ขึ้นมาทดแทนของเดิมที่ชำรุด แต่เมื่อกี้นี้คุณผู้ชมเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับ ว่าน้ำมันก็ล้นทีเดียว ตอนนี้ก็ทำให้ทางสำนักชลประทานที่ สิบเจ็ด เร่งนำถุงบิ๊กแบ็กมาเป็นแนวกั้นดินเพิ่มเติมนะครับโดยเฉพาะที่บริเวณสะพานจรดประตูระบายน้ำเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้น้ำในแม่น้ำโกลกไหลทะลักเข้าท่วมภายในบริเวณตลาดนะครับ ส่วนสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดนราธิวาสอาจจะมีปัจจัยที่มาซ้ำเติมกับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ตอนนี้ ก็คือปริมาณน้ำในแม่น้ำสามสายหลักที่โอบล้อมอยู่ในหลายอำเภอครับแม่น้ำโกลกนี่อยู่ใต้สุดนะครับขั้นระหว่างประเทศไทยกับมาเลเซียอันนี้ก็น้ำล้นตลิ่งเหมือนกัน มีแม่น้ำบางนาราด้วย แล้วก็มีแม่น้ำสายบุรี เพิ่มปริมาณสูงขึ้นต่อเนื่อง รวมทั้งน้ำทะเลก็หนุนสูงทำให้หลายพื้นที่กลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำระบายน้ำได้ค่อนข้างช้าทีเดียวนะครับ
ครับและจากสถานการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นเนี่ยครับนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบสถานการณ์น้ำท่วมและให้กำลังใจชาวบ้านหมู่หนึ่งตำบลตันหยงมัดอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาส ช่วงหนึ่งนายกเนี่ยนะครับได้มีการทักทายพ่อค้าแม่ค้าบริเวณหน้าหมู่บ้านที่ถือโอกาสตั้งของขายกันหน้าหมู่บ้านในช่วงของน้ำท่วมครับ โดยนายกบอกว่าแม้ตอนนี้สถานการณ์ดีขึ้นแต่ก็ยังไว้ใจไม่ได้ครับโดยเฉพาะพื้นที่ปลายน้ำที่จะรับน้ำจากจุดนี้ ครั้งนี้น้ำมาเร็วและรุนแรงกว่าทุกปีครับ โดยกรมอุตุนิยมวิทยาต้องทำงานเชิงรุกมากขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของการแจ้งเตือนประชาชนครับ
ตามพยากรณ์ก็น่าจะโชคดีว่าไม่มีฝนแล้วครับใช่ไหมแต่เราไว้ใจไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับถ้าต่อไปก็ต้องดูเรื่องระบบเตือนภัยนะครับต้องให้กรมอุตุ ทำงานแบบเชิงรุกมากยิ่งขึ้นนะครับในการให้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 การ เตือนภัยนะครับ
อีกจุดหนึ่งที่นายกลงไปเยี่ยมเนี่ยนะครับประชาชนก็อยู่ในศูนย์พักพิงชั่วคราวณที่ว่าการอำเภอระแงะครับที่นี่มีประชาชนกว่า สองร้อยหกสิบเจ็ด คนพักอาศัยอยู่อยู่นะครับซึ่งนายกเองก็รับปากว่าจะดูแลอย่างเต็มที่หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมน้ำท่วมหนักขนาดนี้ฝนมันตกเยอะขนาดนั้นเลยเหรอนะครับมีข้อมูลมาจากทางด้านคุณสมควรต้นจานผู้อำนวยการกองตรวจและเฝ้าระวังสภาวะอากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาก็ให้สัมภาษณ์กับทางด้าน
ครับ
ThaiPBS ออนไลน์นะครับ
ค่ะ
ว่าถ้านับเฉพาะวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมเนี่ยครับในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยครับปรากฏว่าฝนที่จังหวัด ยะลาอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองยะลาเนี่ย
ครับ
ตกสะสมนะครับอยู่ที่ สามร้อยจุดหก มิลลิเมตร
ถือว่าเยอะมากใช่ไหมครับ
อืม
เป็นฝนตกหนักเลยครับ
หนักหนักมากฮะหนักมากจริงๆนะครับและอาจจะมากกว่าในหลายๆจังหวัดที่ตกภายในเดือนเดียวด้วยแต่นี่ตกภายในหนึ่งวันนะครับ
ครับ
นอกจากนี้รองลงมาอย่างที่นราธิวาสเองก็มีฝนตกสะสมนะครับในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมเนี่ย สองร้อยแปดสิบห้าจุดแปด มิลลิเมตรแต่ถามว่าอันนี้เป็นตัวเลขที่สูงสุดแล้วหรือยังก็ต้องบอกว่ายังนะครับเพราะว่าในวันที่
ค่ะ
ยี่สิบห้า ธันวาคมที่อำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสครับมีฝนตกลงมา หกร้อยห้าสิบเอ็ด มิลลิเมตร
อืม
โอ้โฮ
ซึ่งปริมาณเนี่ยนะครับคุณเชอสารคุณสิริมาคุณผู้ชมครับกรมอุตุบอกว่าโอ้โหนี่มันเยอะเยอะที่สุดในรอบ หกสิบแปด ปีค
ครับ
ือต้องย้อนกลับไปนู่นครับปี
อืม
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ที่มีการบันทึกเอาไว้นะครับดังนั้นนี่จะอาจจะเป็นตัวสะท้อนนะครับว่าทำไมถึงเกิดสถานการณ์น้ำท่วมในหลายพื้นที่เพราะว่าฝนตกแค่วันเดียวเนี่ยโอ้โหสองร้อย
ค่ะ
สามร้อยบางวันเนี่ยครับหกร้อยมิลลิเมตรนะครับ
อืม ค่ะ พอตกไปแค่ สาม วันนี่คือก็สะสมค่อนข้างที่จะมาก ผลกระทบก็เลยเกิดขึ้นอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นกันนะคะ แล้วก็สถานการณ์เนี่ยน่าจะดีขึ้นวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ฝนเนี่ยน่าจะลดลงนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยน่าจะเปิดทางให้เจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือประชาชนได้มากขึ้นด้วยนะคะ